คุณมีสองทางเลือกระหว่างเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แล้วปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า หรือไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง แล้วใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ คุณคิดว่าทางเลือกไหนคือทางเลือกที่ดีที่สุดครับ ซึ่งนี่คือคำถามจากแนวคิดเรื่องการเดิมพันของ Pascal โดย Pascal ได้บอกไว้ว่าการเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง แล้วก้มหน้าก้มตาปฏิบัติตามคำสอนไป คือการเดิมพันที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เรามาดูกันครับว่าทำไม ถ้าสมมติว่าพระเจ้ามีอยู่จริง แล้วเราก็เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเช่นกัน เมื่อตายไปเราก็จะได้รางวัลเป็นการขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าเราไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง เราจะถูกลงโทษในนรกตลอดกาล แต่ในทางกลับกัน ถ้าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน สุดท้ายตายไปแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเหมือนกัน แต่แนวคิดนี้ก็มีข้อสังเกตที่ร้ายแรงอยู่ คือถ้าเราจะเชื่อในพระเจ้า เราจะต้องเชื่อพระเจ้าองค์ไหน เพราะพระเจ้าในแต่ละศาสนาก็มีคำสอนที่ต่างกันออกไป มันเลยเป็นการเดิมพันด้วยว่าคุณจะเลือกเชื่อในคำสอนของใคร และการทุ่มเทเพื่อศาสนาก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆ มันต้องใช้พลังศรัทธาแรงกล้ารวมถึงต้องเสียสละบางอย่างในชีวิตไป ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้ แต่ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ถือเป็นสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยนำทางให้มนุษย์ใช้ชีวิตบนรากฐานของความดี และการไม่ได้นับถือศาสนาใดๆ ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริง คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าคือวันนี้คุณได้ทำความดีเพื่อผู้อื่น และเพื่อตัวเองแล้วหรือยัง